Honda ซึ่งเป็นชื่อที่คุ้นหูในตลาดรถยนต์ในบ้านเราครับ โดยล่าสุดมีการปรับทัพอีกครั้ง โดยในรุ่นรถยนต์ในกลุ่ม D-Segment ได้มีการเปิดตัว Honda Accord eHEV รุ่นปรับโฉม Minorchange ปี 2025 ซึ่งได้ชูจุดเด่นด้านความคุ้มค่าที่ยกระดับไปอีกขั้น ด้วยการเพิ่มฟีเจอร์ระบบความปลอดภัยที่หลายคนรอคอยเข้ามาให้ ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นย่อย พร้อมกับมีการปรับลุคสปอร์ตและดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ในราคาที่จับต้องและจะเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม และวันนี้ครับ ทางช่อง Auto Car News จะพาไปดูกันว่า Honda Accord รุ่นปรับโฉม Minorchange 2025 นั้น จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ลองเข้าไปติดตามรับชมกันครับ ถึงแม้ว่าการปรับโฉมในรอบนี้จะไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบทั้งคัน แต่ก็ถือว่า Honda ได้มีการจัดเต็มมาให้แบบไม่กักครับ โดยมีการเพิ่ม 2 ฟีเจอร์ที่เป็นระบบความปลอดภัยที่สำคัญเข้ามาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น ไปจนถึงรุ่นท็อปในรุ่น RS ให้กับระบบความปลอดภัย ซึ่งจะได้แก่ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง ซึ่งจะหมดห่วงเรื่องจุดบอดขณะเปลี่ยนเลน และเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่บนท้องถนนครับ และอีกระบบก็คือระบบช่วยเตือนเมื่อมีการเคลื่อนที่ผ่านขณะถอยหลัง ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ด้านท้ายของตัวรถ ซึ่งจะช่วยตรวจจับรถที่วิ่งผ่านขณะถอยออกจากช่องจอด ซึ่งทำให้การถอยจอดนั้น หรือในที่แคบมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งการเพิ่มฟีเจอร์ระดับพรีเมียมเหล่านี้เข้ามาในทุกรุ่นย่อยนั้น ก็ถือว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย และความคุ้มค่าให้กับ Accord eHEV อย่างชัดเจนครับ และเป็นการปิดตำนานกล้อง Honda Lane Watch สักทีครับ และอีกหนึ่งจุดที่เห็นความเปลี่ยนแปลงได้ง่ายของ Honda Accord ก็คือมีการปรับลุคเสริมความหล่อเต็มพิกัดครับ นอกเหนือจากระบบความปลอดภัยทาง Honda ได้มีการปรับลุคให้กับ Honda Accord eHEV ใหม่ ซึ่งได้รับการปรับโฉมภายนอกให้ดูสปอร์ตและลงตัวมากยิ่งขึ้นในทุกรุ่นย่อย โดยมีการปรับชุดชายกันชนด้านล่าง ด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลัง โดยเปลี่ยนเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ และกรอบไฟหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ พร้อมกับแถบตกแต่งที่มุมไฟหน้า ซึ่งเป็นงานดีไซน์ใหม่ครับ นอกจากนี้ยังมีการปรับเปลี่ยนล้ออัลลอยเล็กน้อยครับ ซึ่งรุ่น E จะมีการอัปเกรดล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วเป็นสีดำเงา Gloss Black เพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้น ส่วนในรุ่น RS จะเป็นการเสริมความโหดด้วยช่องดักอากาศข้างกันชนหน้าสีดำครับ ส่วนอีกหนึ่งจุดที่เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของ Honda Accord ปี 2025 นั่นก็คือเมื่อเรากระทืบคันเร่งไป จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอีกครั้งครับ โดยใต้ฝากระโปรงยังคงเป็นระบบขับเคลื่อน Full Hybrid eHEV ที่ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร ให้แรงบิดมอเตอร์สูงสุดถึง 335 นิวตันเมตร ขับสนุก และให้อัตราเร่งทันใจ และยังมีการประหยัดน้ำมันยอดเยี่ยมถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร พร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Sensing และฟีเจอร์อำนวยความสะดวกครบครัน อาทิเช่น Google Built-in ระบบเครื่องเสียง Bose 12 ตำแหน่ง Heads Up Display และหน้าจอสัมผัสส่วนกลางขนาด 2.3 นิ้ว ที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายครับ ซึ่งการปรับทัพของ Honda Accord eHEV 2025 ในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ตลาดได้อย่างตรงจุดครับ ทั้งในด้านระบบความปลอดภัย งานดีไซน์ และที่สำคัญก็คือราคาจำหน่ายครับ ที่ทำให้ยนตกรรมระดับพรีเมียมคันนี้ กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ และคุ้มค่าอีกหนึ่งรุ่นใน segment อย่างไม่ต้องสงสัยครับ โดยราคาอย่างเป็นทางการของ Honda Accord eHEV ทาง Honda ก็ได้มีการปรับราคาใหม่ครับ ทั้งนี้ก็เพื่อให้เข้าถึงได้ง่ายครับ โดยในรุ่น E จะมีราคาอยู่ที่ 1,479,000 บาท ส่วนรุ่น EL จะมีราคาอยู่ที่ 1,599,000 บาทครับ และรุ่นท็อปที่สุดก็คือรุ่น RS จะมีราคาอยู่ที่ 1,729,000 บาทครับ นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นเด็ดช่วงเปิดตัวที่งาน Big Motor Sale 2025 ด้วยครับ และนี่ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งครับของ Honda Accord eHEV โฉมปี 2025 เลยเป็นรถในกลุ่ม D Segment ที่เพิ่งเปิดตัว และมีการอัปเกรดไปล่าสุดครับ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ และก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา สวัสดีครับ